อ่ะ ฟังดีๆนะคะ ชีวิตเนี้ย ไม่ว่าเราอยากจะทำอะไรก็ตาม มันจะต้องมีสามกระบวนการด้วยกัน คือหนึ่ง คุณต้องตั้งเป้า แต่แต่ก่อนที่จะมาสามกระบวนการเนี้ย เวลาที่คุณอยากได้อะไรอ่ะ คือมันจะต้องมาด้วยความอยากเป็นอันดับแรกอยู่แล้ว ทุกคนอยาก คือมันเป็นพื้นฐานของของมนุษย์จริงๆที่เราอยากจะ คือมนุษย์มันไปข้างหน้า เพราะฉะนั้นคุณไม่ผิดที่คุณอยากจะเก่ง คุณไม่ผิดเป็นเรื่องปกติ คุณอยากเก่งภาษา คุณอยากเก่ง เอ่อ อะไรก็ตามอ่ะที่เป็นทักษะ อยากเก่งนู่นเก่งนี่เก่งนั่น คุณอยากเก่งคุณไม่ผิด คุณอยากเก่งภาษา คุณอยากดูดี คุณอยากสวย คุณอยากหุ่นดี คุณไม่ผิด เพราะคนเรามันรักความก้าวหน้าเป็นปกติอยู่แล้ว คุณอยากรวย คุณอยากมีเงิน คุณไม่ผิด เพราะการที่เรามีเงินเป็นเรื่องที่ดี ไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดี ในโลกปัจจุบันนะ ไม่ใช่โลกที่เป็นแบบสมัยก่อนที่แบบใครมีเงินก็จะไปเอาเปรียบคนอื่นอะไรเงี้ย ในยุคปัจจุบันอ่ะ ยิ่งใครมีเงินยิ่งมีโอกาสสร้างอะไรใหญ่ๆ มีโอกาสช่วยคนได้เท่าที่อยากจะทำได้ แต่ถ้าคุณไม่มีเงินคุณทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากมีเงินคุณอยากรวย คุณไม่ผิด เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งเลยเนี่ย เมื่อคุณมีความต้องการที่จะก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามอ่ะ คุณต้องมีความอยากให้มากพอก่อน ถ้าคุณไม่มีคุณสมบัติข้อนี้เรื่องของความอยากให้มากพอ ไม่ว่าคุณจะตั้งเป้าหมายหรือว่าอะไรลงมือทำอะไรก็ตามมันจะสำเร็จยาก ถ้าคุณอยากไม่มากพอนะคะ ฉะนั้นอันดับแรกคือต้องอยากให้มากพออ่ะทีนี้เมื่อคุณมีความอยากมากๆเลยสมมติอยากพูดอังกฤษได้เว้ย <laughs> แบบว่าอยาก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 ไม่ไหวแล้วเว้ยเห็นเพื่อนพูดได้แล้วอยากพูดได้หรือแบบอยากผอมเว้ย <laughs> น้ำหนักมันเกินแล้วดูตัวเองหน้ากระจกแล้วแบบมันรู้สึกไม่ดีมันเครียดอยากรวยเว้ย <laughs> เห็นคนนั้นคนนี้รวยแบบอยากรวยอ่ะคุณต้องอยากให้มันมากพอนะเมื่อคุณอยากมากพอเนี่ยมันจะเข้าสู่กระบวนการสามเรื่องเพื่อที่จะไปถึงเป้าหมายเรื่องแรกคือการตั้งเป้าแน่นอนคุณต้องตั้งเป้าคุณอยากได้ภาษาอังกฤษแบบไหนอยากพูดได้แบบฝรั่งเลยไหมอยากจะแบบอยากได้ระดับไหนคุณต้องมีภาพอยู่ในหัวอยู่แล้วนั่นคือเป้านะคะอยากลดน้ำหนักคุณอยากลดได้กี่โลแบบอยากจะเห็นตัวเองผอมได้ขนาดไหนลดลงไปกี่โลนั่นคือเป้าที่คุณต้องตั้งหรืออยากรวยขนาดไหนอยากมีบ้านแบบไหนอยากขับรถอะไรอยากมีเงินเท่าไหร่ในบัญชีอยากสร้างธุรกิจมูลค่าเท่าไหร่นั่นคือเป้าที่คุณต้องมีนะคะนี่คือกระบวนการตั้งเป้าหมายตั้งเป้าหมายเสร็จแล้วเนี่ยคุณต้องวางแผนเรื่องที่สองที่คุณต้องทำอันนี้อันนี้ยังไม่บอกข้อผิดพลาดนะแต่บอกกระบวนการก่อนนะเมื่อมีเป้าแล้วคุณต้องวางแผนคุณต้องวางแผนเช่น จะเก่งภาษาอังกฤษทำยังไง ก่อนจะวางแผนได้คุณก็ต้องศึกษาใช่ป่ะ เอ๊ะไปหาข้อมูล Google ซิไปฟังครูคนนั้นสอนลองถามไอ้คนที่มันเก่งภาษาอังกฤษซิว่าทำยังไงถึงจะแบบ พูดได้แบบที่เราคิดแบบเป้าเราอ่ะ คือคุณต้องศึกษาหาความรู้นะ เพื่อที่คุณจะวางแผนให้ได้ถูกนะคะ หรือว่าอยากลดน้ำหนักอย่างเงี้ย คุณก็ต้องไปหาว่าให้คนมันมันมันลดน้ำหนักกันยังไง พวกที่แบบลดกันเยอะๆ แบบที่เราจะทำตามเป้าเรา มันมีวิธีอะไรยังไงบ้าง คุณก็ต้องศึกษาเพื่อจะได้วางแผนของตัวเองให้ได้ถูกใช่ไหมคะ หรือจะอยากได้เงินขนาดเนี้ย อยากได้เงินเท่านี้ อยากมีเงินต่อเดือนเท่านี้ อยากขับรถนี้ อยากซื้อบ้านหลังละเท่านี้ อยากสร้างธุรกิจมูลค่าเท่านี้ มันมีวิธีการยังไงบ้าง คุณก็ต้องไปศึกษาเพื่อวางแผน นี่คือกระบวนการที่สองที่คุณต้องทำคือวางแผนนะคะ และกระบวนการสุดท้ายที่ไม่ทำไม่ได้คือการลงมือทำอ่ะเมื่อคุณวางแผนแล้วถึงเวลาคุณก็ต้องลงมือทำ แต่ถ้าคุณมีแค่แผนวันๆนั่งดูแต่สมุดจดแผนตัวเองแต่ไม่ทำอะไรมันก็ไม่เกิดขึ้น คุณอยากฝึกภาษาได้คุณวาง คือเวลาเราวางแผนอะไรเราต้องคิดให้ดีอยู่แล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นคุณวางแผนปุ๊บคุณลงมือทำตามแผน ไม่ว่าจะเป็นการลดน้ำหนัก ไม่ว่าจะเป็นการหาเงิน ไม่ว่าจะเป็นการฝึกภาษา การฝึกอะไรก็ตามอ่ะ ถ้าคุณทำตามแผน แล้วสุดท้ายสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะประสบความสำเร็จ อันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นไอเดียอ่ะ เป็นแบบสูตรสำเร็จที่แบบใครเขาก็พูดถึงว่าแบบ อ่า ถ้ามีเป้าทำอย่างนี้ วางแผน เออไม่ใช่ กำหนดเป้า วางแผน ลงมือทำแล้วจะสำเร็จ นี่คือแบบ เขาเรียกว่าเป็นอุดมคติของความสำเร็จอะ แต่ มันมีข้อผิดพลาด ทุกขั้นตอนเลย มีสิ่งที่ครูแบมจะพูดสามเรื่องวันนี้ มันอยู่ในสามขั้นตอนนี้แหละ ตั้งเป้า วางแผน ลงมือทำ คนที่ตั้งใจจะทำอะไรแล้วทำไม่สำเร็จอ่ะ มันมีความผิดพลาดเกิดขึ้นทุกขั้นเลย เริ่มจากขั้นแรกก่อนนะคะ คือเรื่องของการตั้งเป้า คนที่ตั้งเป้าแล้วไม่ประสบความสำเร็จ คือคนที่ตั้งเป้าแบบไม่สอดคล้องกับความเป็นจริง ฟังดีๆนะคะ ครูไม่เคยจริงจังเท่าคลิปนี้เลย คลิปนี้เป็นคลิปที่แบบอยากพูดมาเมื่อสองวันที่แล้วแล้ว แล้วแบบเรียบเรียงอยากให้ทุกคนรู้ ตั้งเป้าไม่สัมพันธ์กับความเป็นจริง คุณจำคำนี้ไว้เลยนะ ตั้งเป้าแล้วมันไม่ตรงกับความจริง ยกตัวอย่าง วันนี้สมมติคุณเป็นคนพื้นน้อย แล้วคุณอยากพูดอังกฤษได้แบบเป้าเราใหญ่ จริงๆคุณสามารถตั้งเป้า แบบที่ใหญ่เท่าไหร่ก็ได้ที่เราต้องการ คุณไม่จำเป็นต้องตั้งเป้าเล็ก เพราะต่อให้คุณตั้งเป้าเล็กหรือคุณตั้งเป้าใหญ่ ยังไงคุณก็ต้องผ่านกระบวนการวางแผนและลงมือทำคุณเหนื่อยเหมือนกัน ฉะนั้นคุณตั้งเป้าใหญ่ไปเลย คุณจะลดน้ำหนักห้าโลหรือยี่สิบโลไม่ต่างกัน ไม่ต่าง คุณจะหาเงินหนึ่งล้านหรือสิบล้านไม่ต่างกัน ครูแบมบอกเลย ครูแบมเป็นคนที่ผ่านมาตั้งแต่ ฝึกภาษาลดน้ำหนัก หาเงินสร้างธุรกิจผ่านมาหมดแล้วแล้วรู้เลยว่าเป้าเล็กเป้าใหญ่ไม่ต่างแต่ขอเอาอันที่คุณอยากได้จริงๆมันเล้าใจคุณมันอยากขนาดนั้นนะคะแต่คุณต้องตั้งเป้าให้ตรงความเป็นจริงอย่างเช่นวันนี้เป็นคนพื้นน้อย แต่คนพื้นน้อยมีสิทธิ์ที่จะอยากพูดอังกฤษได้แบบฝรั่งคุณมีสิทธิ์ ถ้าใครบอกว่าโห เหมือนแบบมาดูถูกอะมาพูดว่าแบบ มันจะได้เหรอแบบ คุณอย่าไปฟังเหล่านั้นเลยนะคุณมีสิทธิ์ที่จะตั้งแต่คุณต้องตั้งเป้า ให้มัน คือคุณต้องให้เวลากับมันตามความจริงอะความพลาดของคนส่วนใหญ่คือ วันนี้พื้นน้อยแต่อยากพูดได้แบบฝรั่งแล้วคุณก็ตั้งอย่างนี้ภายในหนึ่งปีฉันจะต้องพูดได้แบบนั้น ภายในหนึ่งปีฉันจะต้องพูดให้แบบนั้น คุณรู้ไหมว่าในความเป็นจริงอะ คนคนหนึ่งอะที่ไม่มีพื้นอะ กว่าจะพูดภาษาอังกฤษได้เอาแค่ได้ก่อนมันใช้เวลากี่ปีคุณรู้ไหม ปีเดียวเป็นไปได้ไหมปีเดียวนี่คือความเป็นจริงไหม ตัวครูแบมเองฝึกอะ กว่าจะพูดได้แบบเนี้ย บอกเลยอย่างต่ำมีสี่ปี อย่างต่ำสี่ปีจากคนที่แบบไม่รู้อะไรเลย ต่ำสุดสี่ปีนะถ้ามีความมุ่งมั่นมากๆเอ่อคุณลงมือทำเยอะกว่าคนอื่นมันก็อาจจะล่นเวลาเข้ามาแต่ถ้าบอกว่าพื้นแบบน้อยมากเลยครูแต่แบบปีนี้จะต้องพูดให้ได้แบบฝรั่ง มันน้อยไปอ่ะคือคุณบีบเวลาตัวเองไปแล้วเดี๋ยวครูจะบอกว่า ข้อเสียของการบีบเวลาคืออะไรหรือบางคนพอจะมีพื้นแล้วแหละแต่ว่าแบบยังพูดไม่ค่อยได้ออกเสียงไม่ค่อยเก่งบอกว่า สามเดือนนี้จะต้องพูดได้แบบนั้นแบบฝรั่งแบบเนี้ยนั่งดู สมมติว่านั่งดูดาราคนหนึ่งพูดภาษาอังกฤษ แล้ว อยากจะ พูดได้แบบนั้นเลยอะแต่ทุกวันนี้ก็พอรู้ภาษานะ ขอเวลาสามเดือนนี้ฉันจะทำให้ได้แบบนั้น โอ้โห ต่อให้คุณมีพื้นอะแต่คุณจะฝึกพูดให้คล่องขนาดนั้นอะมันก็เป็นปีเหมือนกันนี่คือความเป็นจริงเราพูดกันแบบไม่มาขายฝันอะปีสองปีสามปีด้วยซ้ำอะ สิ่งที่คุณควรทำคือยิ่งคุณอยากได้มากขนาดไหนคุณยิ่งต้องให้เวลากับมัน คุณห้ามบีบเวลา ข้อเสียของการบีบเวลาคือหนึ่งคุณจะรู้สึกกดดัน อะไรที่กดดันมันไม่ดีหรอก สองคือคุณจะรู้สึกสมมติว่าสามเดือนอะพอไปถึงสามเดือนแล้วคุณพูดไม่ได้แบบนั้นคุณก็จะรู้สึกว่าฉันทำไม่ได้แล้ว ฉันทำไม่ได้แล้วมันไม่ได้ว่ะมันไม่ได้มันก็คือล้มเหลวแต่จริงๆไม่ใช่จริงๆถ้าคุณไม่บีบเวลาตัวเองอะคุณจะให้เวลาต่อ คุณทำได้ แต่คุณพลาดตรงที่คุณบีบตัวเอง ครูแบมไม่ได้บอกว่าคุณต้องฝันเล็กคุณต้องตั้งเป้าเล็กไม่ใช่คุณต้องตั้งเป้าใหญ่และคุณต้องให้เวลากับมันครูแบมยกตัวอย่างนะคะสมมุติว่าเราแบบพื้นน้อยเราอยากพูดได้แบบฝรั่งแบบนี้เลยอะ ถ้าจะเอาแบบถ้าจะเอาแบบว่า ได้ตามเป้าสำเร็จเลยนะ คุณคิดแบบนี้เลยว่า สามปีก็คุ้มห้าปีก็คุ้มถ้าพูดได้แบบนี้ไปตลอดชีวิต หรือคุณอยากลดน้ำหนักเหมือนตอนที่ครูแบมเริ่มทำอ่ะ เอ่อจริงๆเป้าการทำโปรเจกต์ของครูแบมอยู่ที่สิบห้าโล สิบห้าโลแบบที่ไม่ต้องไม่กำหนดว่ามันจะใช้เวลาเท่าไหร่ เพราะอะไร ถ้าครูต้องใช้เวลาห้าปีแล้วครูลดได้สิบห้าโลไปตลอดชีวิต คุ้ม แต่ถ้าครูแบมบอกว่า ปีนี้ต้องได้สิบห้าโลแต่พอดีปีนี้มันได้แค่แปดโลครูแบมจะรู้สึกว่าเราล้มเหลว ไม่ไม่เอาแล้วมันได้แค่นี้ว่ะกินต่อดีกว่าว่ะก็ขึ้นมาอีก <laughs> นึกออกใช่ปะนี่คือความผิดพลาดข้อแรกนะคะ ตั้งเป้าไม่สัมพันธ์กับความเป็นจริง ทำให้คุณบีบเวลาตัวเองกดดันและเลิกและคิดว่าตัวเองล้มเหลวทั้งที่ก็ทำได้แต่ว่าถ้าให้เวลามันอีก ทุกคนเคลียร์เรื่องนี้ไหมคะถ้าใครเคลียร์ข้อแรกพิมพ์เลขหนึ่งมาแล้วเราจะไปข้อสองต่อ โหนี้แบบซีเรียสมากจริงจังสุด ใครเข้าใจข้อแรก พิมพ์เลขหนึ่งมาเลยค่ะ อ่า โอเคแสดงว่านักเรียนเข้าใจครูแบมจะไปเรื่องที่สองนะคะข้อผิดพลาดเรื่องที่สองคือเรื่องของการวางแผน ถ้าคุณ ตั้งเป้าใหญ่ๆเห็นภาพตัวเองไปเลยว่าทำได้แบบนั้นและให้เวลากับมันคุณไปที่ step ที่สองคือการวางแผน ทีเนี้ยไอ้ความผิดพลาดของคนส่วนมากกับการวางแผนก็คือการวางแผนไม่สัมพันธ์กับความเป็นจริง การวางแผนไม่สัมพันธ์กับความเป็นจริงคืออะไรเวลาที่คุณไปศึกษาข้อมูลมา ส่วนมากข้อมูลที่คุณได้อะมันจะเป็นข้อมูลที่ perfect ที่สุด อย่างเช่น การฝึกภาษา ถ้าอยู่กับถ้าเราฟังภาษาอังกฤษวันละสองชั่วโมงเราจะเก่งภายในกี่เดือนหรืออะไรอย่างเงี้ยนั่นเป็นนั่นเป็นสิ่งที่ perfect ที่สุดแต่สัมพันธ์กับชีวิตเราไหมอีกเรื่องหนึ่ง สมมุติว่าเราไปดู ข้อมูลลดน้ำหนัก ข้อมูลลดน้ำหนักเขาบอกว่าเฮ้ยถ้าจะออกกำลังกายอ่ะจะต้องแบบ ต้อง burn อ่ะต้องสามสิบนาทีขึ้นไปถึงสี่สิบนาทีมันถึงจะดึงไขมันเก่ามาใช้ ถูกแต่นั่นเป็นข้อมูลที่ perfect สี่สิบนาทีถึงชั่วโมงอะไรเงี้ย ถ้าทำได้แบบนั้นคือ หยุดออกกำลังกายแล้วร่างกายก็จะเผาผลาญต่อ หรือว่า เออต้องงดแป้งอะไรอย่างเงี้ยคือนั่นคือข้อมูลที่ perfect มาก ที่ดี แต่สัมพันธ์กับชีวิตเราไหมอีกเรื่องหนึ่ง หรือแบบการวางแผนธุรกิจต้องอย่างนี้ต้องมี step แบบนั้นแบบนี้แบบนั้นแบบนี้คุณต้องไปกู้ยืมเงินมาเพื่อที่จะมีทุนทำอันนี้แบบ สัมพันธ์กับชีวิตเราไหม การการการวางแผนให้สัมพันธ์กับชีวิตเราสำคัญยังไงรู้ไหมคะ ยกตัวอย่างนะ ถ้า เขาบอกว่าต้องฟังวันละสองชั่วโมงหรือต้องอยู่กับภาษาอังกฤษต้องอยู่แบบอาจจะอยู่กับการอ่านหนังสืออยู่กับคลิปอยู่กับหนังอยู่กับอะไรไม่รู้วันละสองชั่วโมงแต่คุณเป็นคนทำงาน ที่ ต้องออกจากบ้านตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า เพราะว่าที่ทำงานอ่ะต้องรถฝ่ารถติดไปประมาณชั่วโมงครึ่ง เข้างานแปดโมงครึ่ง คุณเป็นคนที่กลับถึงบ้านอ่ะ ทุ่มหนึ่ง จริงๆเลิกงานตั้งแต่ห้าโมงเย็นแล้วแหละแต่กว่าจะฝ่าอะไรกลับมาถึงบ้านทุ่มหนึ่ง คุณเป็นคนที่มีลูกอีก ถึงบ้านทุ่มหนึ่งแล้วต้องดูแลลูก ถึงสามทุ่มส่งลูกเข้านอน แล้วตัวคุณก็ต้องเข้านอนอะตีเป็นห้าทุ่ม คุณเหลือเวลาสองชั่วโมงที่เขาบอกว่ามันต้องฝึกวันละสองชั่วโมง แต่สภาพคุณอะยังจะต้องแบบ เคลียร์งานเอางานกลับมาเคลียร์ที่บ้านอีกไหนจะแบบ ทำนู่นทำนี่ในสิ่งที่เราอยากทำอะแต่คุณมีเวลาแค่สองชั่วโมงและไอ้ plan ที่คุณบอกว่าเฮ้ยมันต้องฝึกสองชั่วโมงฉันจะฝึกสองชั่วโมงให้ได้แต่มันไม่ตรงกับ ชีวิตเราเลยอะมันไม่ตรงกับความเป็นจริงเลยอะสิ่งที่คุณจะทำคือคุณจะทำอะไรรู้ไหม คุณจะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนละกันแบบคุณจะมีข้ออ้างเพื่อให้เราผลัดวันประกันพรุ่งอะแล้วก็กลายเป็นคนไม่มีวินัยอะแต่แต่จริงๆแล้วคุณไม่ใช่คนไม่มีวินัยเพราะว่าคุณออกจากบ้านไปทำงานทุกเช้าคุณดูแลลูกอย่างดีคุณทำทุกเรื่องได้อย่างดี แต่แค่ว่า plan นั้นน่ะมันไม่ตรงกับชีวิตคุณน่ะมันเลยทำให้คุณน่ะกลายเป็นคนไม่มีวินัยอ่ะคุณนึกออกไหม แต่ถ้าเราอ่ะ มีสตินิดนึงในตอนวางแผน รู้ตัวเองรู้เราอ่ะไม่ใช่แค่แบบอ่านข้อมูลที่ดีมาแต่คุณต้องรู้ตัวเราด้วยว่า โหสองชั่วโมงไม่ไหวว่ะปรับได้ไหมกับตัวเราขอขอสักแบบยี่สิบนาทีอะไรเงี้ยพอดูแล้วแบบออกจากบ้านเจ็ดโมงถึงบ้านทุ่มหนึ่งแม่งกว่าจะส่งลูกเข้านอนสามทุ่มขอแค่แบบยี่สิบนาทีพอจะได้ไหมอะไรเงี้ย ถ้ายี่สิบนาทีแค่ยี่สิบนาที แล้วมันยังมีเวลาให้คุณไปทำอะไรที่คุณแบบอยากจะทำต่อไปดูซีรีส์ไปดูละครย้อนหลังไปแบบกินแบบหาอะไรกินกรุบกริบทำอาหารหรืออะไรที่คุณอยากจะทำอ่ะคุณคุณจะอยากแบ่งเวลาตรงนั้นมามันก็แค่ยี่สิบนาทีเอง คุณนึกออกใช่ไหม หรือหรือการลดน้ำหนักอย่างเงี้ยคุณไปดู ได้ข้อมูลมาว่าจะเบิร์นให้สูงสุดเนี่ยมันต้องอยู่บนลู่วิ่งแบบต้องเดินอย่างเงี้ย สี่สิบนาทีขึ้นไปถึงจะแบบดึงไขมันเก่ามาใช้ได้สี่สิบนาทีแล้วต้องทำตอนเช้าก่อนกินข้าวเช้าอีก แต่คืออะไรนี่เป็นคนทำงาน เป็นคนทำงาน เราต้องทำก่อนกินข้าวเช้าด้วยเหรอ ตื่นมาก็แบบ ตาลีตาเหลือกจะออกจากบ้านไปทำงานแล้วอะแล้วพอตาลีตาเหลือกออกจากบ้านไปทำงานเราก็ไม่ได้เดินตาม plan ที่ตัวเองวางไว้ว่าเนี่ยเดี๋ยวจะรีบตื่นแต่ตอนเช้าตื่นตั้งแต่ตีห้าเพื่อที่จะมาเดินให้ได้สี่สิบห้านาทีแต่ในความเป็นจริงอะตื่นได้ก็แบบหกโมงเช้าเข้าไปแล้วอะก็กลายเป็นว่าอะไรกลายเป็นว่าพอระหว่างขับรถไปทำงานก็จะรู้สึกผิดกับตัวเองรู้สึกว่าแบบ โอ๊ยทำไมฉันทำไม่ได้วะฉันไม่มีวินัยเลยฉันแบบ ไม่ได้แล้วแหละคงลดไม่ได้แล้วนู่นนี่นั่น เห็นยังจริงๆคุณทำได้ถ้าคุณปรับ plan ให้เข้ากับตัวเองเป็นอะไรมาทำตอนตอนค่ำดีไหมเราไม่ต้องถึงสี่สิบนาทีก็ได้คุณเดินยี่สิบนาทีก็ได้ยี่สิบนาทีก็ได้แต่คุณทำทุกวันอย่างสม่ำเสมอไขมันมันจะไม่หลุดออกไปจากร่างกายคุณหรอมัน มันได้อยู่แล้วแต่คือคุณต้องแบบ มองตามความเป็นจริงและปรับทุกอย่างให้เหมาะกับตัวเองครูแบมบอกเลยคุณจะทำวันละนิดก็ได้แต่ถ้าคุณทำทุกวันคุณไม่ล้มเลิกคุณถึงเป้าหมายอยู่แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาบอกต้องงดแป้งอย่างนี้นะมื้อเย็นต้องงดแป้งอะไรเงี้ยแต่ความเป็นจริงทำไม่ได้ กินแป้งได้ไหมขอลดสักครึ่งหนึ่งของปกติที่กินได้ไหม มันจะไม่ลดเชียวหรอน้ำหนักก็ฉันแบบสะดวกแบบนี้เอาง่ายๆเลยถ้าคุณจะตั้งเป้าเออคุณจะวางแผนอ่ะคุณคิดคำนี้ไว้เลยว่าสะดวกแบบนี้ แฮชแท็กคำนี้ไว้นะคะว่าสะดวกแบบนี้ ไม่ว่าจะไปได้ข้อมูลอะไรจากใครมา แต่ถ้าแบบโอ้โหเอาแบบนะเอาแบบแผนที่ perfect คุณก็จะกลายเป็นคนผัดวันประกันพรุ่งและไม่มีวินัยถ้ามันไม่ตรงกับไลฟ์สไตล์ของคุณ แต่ถ้าคุณ plan ที่ดีด้วยและที่คุณสะดวกคุณจะทำมันได้โดยที่ไม่ผัดวันประกันพรุ่งและคุณจะมีวินัยกับมัน นะคะ นี่คือข้อที่สองนะคะ ใครเข้าใจข้อนี้ใครเห็นด้วยข้อนี้พิมพ์เลขสองมาหน่อย อันเนี้ยคนส่วนมากไม่ค่อย ไม่ไม่เข้าใจเรื่องเนี้ยเรื่องของคำว่าสะดวกแบบนี้อ่ะ คนเราถ้าทำอะไรแบบไม่สะดวกมันไม่ประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ เออ โอเคตอนนี้ทุกคนเข้าใจนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะไปข้อสุดท้ายนะคะข้อที่สาม ข้อที่สามเนี่ยจริงๆถ้าคุณทำมาไม่ทำมาดีตั้งแต่สองข้อแรกไม่ได้พลาด ข้อที่สามง่ายมากก็คือ คุณทำ ลงมือทำ step ที่สามคือเราต้องลงมือทำตาม plan คือคุณทำตาม plan อะ จบ ความพลาดคือไม่ยอมทำตาม plan plan แล้วไม่ทำ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นข้อสามอ่ะมันขึ้นอยู่กับข้อสองไงว่าถ้าเกิดคุณ plan ตามคุณสะดวกอ่ะคุณก็จะ ทำได้คือคือก่อนหน้านี้ครูแบมไลฟ์ ไลฟ์ล่าสุดเนี่ยครูแบมไลฟ์ไปเรื่องของการ ที่เวลาที่เราต้องทำอะไรตามเป้าอ่ะมันจะมีกระบวนการหนึ่งเรียกว่ากระบวนการตัดสินใจ คือ อ่ะยกตัวอย่างอย่างการลดน้ำหนักอย่างเมื่อกี้เคสที่แบบว่า กลับมาถึงบ้านแล้ว กลับมาถึงบ้านแล้วแล้วอ่ะอ่ะอ่ะเคสฝึกภาษาแล้วกันกลับมาถึงบ้านทุ่มหนึ่ง ถ้า plan ว่าต้องต้องฝึกภาษายี่สิบนาทีอ่ะสมมุติส่งลูกเข้านอนสามทุ่ม ตาม plan เราคือฝึกภาษายี่สิบนาทีใช่ป่ะ ถ้า plan เอ่อทุกครั้งเลยที่คุณจะต้องลงมือทำมันอ่ะคุณจะต้องผ่านการตัดสินใจว่าจะทำดีหรือจะไม่ทำดี <laughs> จะทำหรือจะไม่ทำจะทำหรือจะไม่ทำคุณถ้าคุณต้องฝึกภาษาสามปีอย่างเงี้ยคุณต้องคุณต้องตัดสินใจอย่างเงี้ยทุกวันวันละ สามปีรวมกันก็พันกว่าครั้งอ่ะ เออทุกวันพันกว่าครั้งคุณต้องผ่านการตัดสินใจแต่การ plan ที่สะดวกจะช่วยให้คุณตัดสินใจทำตาม plan ได้ง่ายและมันจะทำให้คุณได้ลงมือทำ เหมือน ไลฟ์ที่แล้วถ้าใครไม่ได้ดูนะคะครูพูดแบบนั้นเลยว่ามันเหมือนกับคนจะลดน้ำหนักอะแล้วไปนั่งร้านตามสั่งอะ แล้วจะต้องตัดสินใจระหว่างกินสุกี้น้ำหรือผัดซีอิ๊วสุกี้น้ำคือสิ่งที่ ตาม plan ตาม plan ว่าถ้าถ้าถ้าไปกินร้านตามสั่งต้องสั่งสุกี้น้ำเพื่อแบบเป็นเมนู diet เมนูเมนูลดน้ำหนักตาม plan อะคือสุกี้น้ำ แต่ตามใจอ่ะคือผัดซีอิ๊วอยากกินชอบผัดซีอิ๊วเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คุณจะกินแต่ละมื้อในการลดน้ำหนักคือคุณต้องผ่านการตัดสินใจทุกมื้อที่คุณจะกินอ่ะอันนี้คือการลงมือทำอ่ะเพราะฉะนั้นการลงมือทำคือมันต้องผ่านการตัดสินใจ ถ้า plan ของคุณ มันเป็น plan ที่คุณสะดวกมันจะง่ายในการลงมือทำง่ายในการตัดสินใจ แต่ถ้า plan เป็นแบบ สมมติ ต้องกินสลัด ต้องกินสลัดผักเท่านั้น แต่ใจอ่ะมันปกติชีวิตปกติฉันกินผัดซีอิ๊วอ่ะสลัดกับผัดซีอิ๊วสลัดกับผัดซีอิ๊ว ผัดซีอิ๊วดีกว่าเว้ย <laughs> ผัดซีอิ๊วดีกว่าอ่ะแต่ถ้า ผัดซีอิ๊วกับสุกี้น้ำมันก็ยังแบบ มันยังมีความไม่ยากในการตัดสินใจอ่ะมันยังมีความแบบ เออเออยังพอได้อยู่ยังกินได้อยู่ยังไม่ได้แบบสลัดผักเลยอะไรอย่างเงี้ยนะนึกออกใช่ไหมคะ ถ้ามันดีตั้งแต่ plan การกระทำจะง่ายขึ้นด้วย และตัดสินใจง่ายขึ้นด้วยนะคะ นี่คือสิ่งที่ก่อนหน้านี้ครูบอกว่า จะทำยังไงให้เราตัดสินใจทำตาม plan ให้ได้ ฉะนั้นก็กลับไปที่ plan ให้ง่าย ตัดสินใจก็จะง่าย ตัดสินใจก็จะสำเร็จตาม และลงมือทำตาม plan อย่างสม่ำเสมอ นึกภาพที่ตัวเองอยากได้ไว้ในหัว อยากพูดเก่งขนาดไหน นึกภาพตัวเองพูดได้แบบนั้น อยากผอมอยากลดน้ำหนักขนาดไหน เห็นภาพตัวเองเป็นแบบนั้น อยากรวยขนาดไหน อยากมีเงินเยอะขนาดไหน อยากเปิดมูลนิธิ อยากเปิดบริษัท อยากเปิดร้านอะไรขนาดไหน คุณก็นึกภาพตัวเองไว้แบบนั้น คุณทำได้แน่นอน แต่คุณต้องให้เวลากับมัน จะสิบปี คุณอยู่สักแปดสิบปี คุณใช้เวลาสิบปีกับการสร้างสิ่งเหล่านี้ให้คุณอยากได้ ที่คุณอยากได้ คุ้ม ยังไงก็คุ้มนะคะ ข้อสาม ถ้าเกิดใครเคลียร์ว่าเราต้องทำตามแผนของเรา ทำตามแผน ไม่ทำหลุดแผน ในเมื่อตอน ในเมื่อตอนวางแผนตัดสินใจแล้ว ตอนวางแผนอะคือมีข้อมูลแล้ว คิดมาอย่างดีแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาทำก็ไม่ต้องคิดมาก ก็คือทำตามแผน เท่านั้น คุณถึงจะประสบความสำเร็จ นั่นเรียกว่า planning ก็คือ plan แล้วนิ่ง ไม่ลงมือทำ plan ที่มันไกลตัว หรือ plan ที่มันยาก หรือ plan ที่มันกดดันอะมันไม่ทำให้เราลงมือทำได้เลยอะแต่ plan ที่ง่ายๆอะคือจริงๆอะจะทำอะไรสำเร็จทำอะไรให้ง่ายไว้ก่อน ง่ายกับตัวเองอะคุณทำสำเร็จแน่นอนอะแต่ถ้าคุณ plan แบบยากๆ คือคือคนคิดว่าเป้าใหญ่มันต้อง plan ยากต้องทำอะไรยากๆอะนึกออกปะเป้าอยากพูดได้แบบฝรั่งต้อง plan แบบฝึกภาษาวันละสามชั่วโมงอย่างเงี้ย ถ้าทำได้มันก็ดีนั่นคือเป็นสิ่งที่เป็นแบบอุดมคติที่สุดอะแต่ในความเป็นจริงก็ต้อง weight ดูว่ามันได้หรือไม่ได้ อืม ถ้าไม่ได้คุณทำวันละครึ่งชั่วโมงมันก็โอเคแล้ว ถ้าเขาบอกว่าต้องทำวันละสามชั่วโมงคุณจะได้ภายในหนึ่งปี ฉันทำครึ่งชั่วโมงฉันจะได้ภายในสี่ปีอะไรเงี้ย สี่ปีก็โอเค โอเคค่ะ ทุกคนเข้าใจเรื่องนี้ ถ้าเข้าใจครูก็สบายใจแล้ว เพราะว่าเป็นเรื่องที่แบบอยากจะบอกจริงๆ อ่ะ ทีนี้โหเราใช้เวลาครึ่งชั่วโมงในการพูดเรื่องนี้ แต่คุ้มเป็นครึ่งชั่วโมงที่ครูคิดว่ามันคุ้มนะคะ